มาเจอกันในวันเสาร์ครับทุกคนเมื่อวานหายไป1วันนะครับก็เชื่อว่าหลายคนน่าจะต้องตามข่าวแผ่นดินไหวนะครับก็เลยไม่ได้มาทำคลิปนะครับหวังว่าแฟนคลับปีศาจแดง ทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศเมียนมานะครับจะ ปลอดภัยดีนะครับเอาใจช่วยทุกๆคนเลยนะครับอ่ะวันนี้กลับมาแล้วฟุตบอลอังกฤษเนี่ย พรีเมียร์ลีกไม่เตะเป็น FA ครับซึ่ง วันนี้อาจจะไม่ใช่ทีมมหาชนเพราะว่าเป็นฟูแล่มเจอพาเลซ แล้วก็ตอนเที่ยงคืนกว่าๆเป็นไบรตันเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแมนซิตี้เตะวันอาทิตย์นะฮะแต่ว่าปีศาจแดงของเราครับกลับมาซ้อมพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะครับหลังจากที่ฟีฟ่าวีค2สัปดาห์มีประโยชน์อย่างที่ผมบอกเลยครับเพราะว่าหายเจ็บกลับมาเยอะพอสมควรไทรอนมาเชลได้เข้าไปที่คาริงตันนะครับสังเกตการบอกว่าสปิริตทีมดีมากเพราะฟอร์มการเล่นใน4เกมหลังสุดเนี่ยคือยอดเยี่ยม2แมตช์ล่าสุดยิงไป7ประตูนะครับแล้วก็ใครที่หายหน้าหายตาไปนานๆต้องเจอ Tunnel of the Dead ครับคือขึ้นหนอวิ่งแล้วก็ตบหัวตบหัวตบหัวต้อนรับ comeback กลับมานะครับตอนเล่นลิงชิงบอล มีนักเตะคนหนึ่งร่วงลงไปกองกับพื้นครับทุกคนตกใจหมดเลยครับนึกว่าลุคชอฮะที่ไหนได้จะเป็นใครนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ได้ฟังบรูโน่ เฟร์นันเดสได้รับคำชมมากเลยครับเขาบอกว่าบรูโน่ happy มากเพื่อนๆกลับมา ไล่ล้อมเขาแหละประเด็นคือคอบบี้เมนู comeback กลับมาเนี่ยจะเล่นยังไง เขาได้รับคำชมมากเลยนะมันมีช่วงหนึ่งที่มีกระแสข่าวบอกขายปีที่จะถึงนี่เลยเพราะว่าอายุ30ปีน่าจะได้ราคาตอนนี้เขากลายเป็นนักฟุตบอลที่แมนยูขาดไม่ได้นะครับเช่นเดียวกับลาซูฮอยลุนครับแอตเลติกออกมาวิเคราะห์บอกว่าไอ้วันที่ยิงเลสเตอร์เนี่ยนะ คนไปวิจารณ์ว่าเลสเตอร์หลังหมูมากกว่าฮอยลุนวิ่งช่องดีเขาทำมาให้ดูครับว่าจริงๆเนี่ยปรับปรุงมาระยะเวลาเป็นเดือนแล้วนะเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามได้ในคลิปค่ำคืนวันเสาร์ครับ ในช่วงของสะสมวันเสาร์วันนี้นะครับผมมีสินค้าใหม่ล็อตที่2ครับมาให้คุณผู้ชมได้ซื้อในวันนี้กันนะครับเป็นตัวที่ขายดีมากๆเลยครับก็คือเสื้อลำลองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวทีเชิ้ตครับที่ราคาดีมากผมว่าตัวเนี้ย คนหลายคนมองว่า1สวยก็คือ Adidas Man U นะครับเสื้อมันแบบเด่นสีแดงแดงแดงเลยนะครับก็เหมาะกับใส่กับเทศกาลอะไรก็ได้นี่มันก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วเนาะแล้วก็นอกเหนือจากสวยราคาผมว่าถูกนะครับคือนำเข้าจาก UK แล้วคุณได้ 1,799 เนี่ย คนก็เลยซื้อกันเต็มเลยนะครับมาวันนี้ครับผมได้มาอีกหลายไซส์ทีเดียวนะครับเป็นตัวที่ขายดีมากเลยครับนะฮะสำหรับทีเชิ้ตมาใส่แบบลำลองไม่ต้องเป็นทางการจริงๆเน้นใส่เที่ยวนะผมว่าตัวเนี้ยแล้วก็มันเหมาะหลายๆเทศกาลจริงๆใส่ในแบบ งานมงคลได้เลยนะแบบ พวกขึ้นบ้านใหม่พวกแบบ รับลูกสะใภ้นึกออกไหมแบบ งานมงคลของคนจีนส่วนใหญ่ใส่แดงหรือแม้กระทั่งจริงฝรั่งอ่ะคริสต์มาส พวกอะไรวาเลนไทน์วันนี้ใส่แดงได้หมดนะเพราะฉะนั้นใส่ได้หลากหลายโอกาสไปเชงเม้งใส่ได้เลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นครับจัดกันเข้ามาได้เลยไม่แน่ใจหลายคนไปเชงเม้งกันยังนะโอ้รถติดมากนะครับ 1,799 บาทลดเป็นราคาโปรนะฮะผมจำไม่ได้ว่าลดจากเท่าไหร่เนาะ จากราคาจริงๆมันต้องประมาณ 2,500 นะแต่ตัวนี้คือขายถูกมากเลยนะครับผมว่ายังงงทีมงานอยู่เลย1799 จัดไปเลยครับมีเป็นไซส์ยุโรปนะครับตัวนี้คือไม่ได้ผลิตขายทั่วโลกนึกออกไหมพอเวลาเจอร์ซี่เนี่ยเขาจะเอาไซส์เอเชียเพราะส่วนใหญ่ผลิตขายทั่วโลกและประเทศที่ขายดีมากคือจีนเพราะคนจีนคนเยอะ แต่พวกที่อยู่ใน MEGASTORE ที่แบบว่าไม่ใช่เสื้อบอลน่ะส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ยุโรปเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมไซส์ M ยังใหญ่เลยนะครับก็ใส่สบายๆใครอยากได้ไซส์ไหนก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะครับมีให้เลือกนะครับ M L XL 2XL และ 3XL ทั้งหมด5ไซส์ 1,799 ผมว่า หลายคนที่อาจจะยังไม่เคยซื้อนะครับรู้สึกว่าโหเสื้ออะไร เกิน 2,000 อันนี้คุ้มมากครับผมกล้าพูดเลยเพราะนำเข้าเสียภาษีนำเข้าเสียค่าขนส่งจากอังกฤษ บินมาถึงประเทศไทย 1799 ไม่ซื้อไม่รู้จะพูดยังไงนะครับจัดไป คืนนี้เราไปเริ่มต้นกันที่บรรยากาศภายในทีมกันก่อนนะครับหายไป2อาทิตย์ครับเพิ่งจะกลับมาซ้อมกันนะครับทารอนมาเชลได้เป็นตัวแทนจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเข้าไปที่คาริงตันบอกโอ้โหทุกคนกระดิกระดากันมากเลยครับไม่ได้เจอเพื่อนนาน นะแล้วก็ผลงานของทีมเนี่ยล่าสุดมันก็ทำให้ทุกคนดูมีความเชื่อมั่น2เกม ก่อนที่จะปิด ฟีฟ่าวีคเนี่ยชนะโซเซดัด 4-1 แล้วก็ถล่มเลสเตอร์ 3-0 ไม่เคยมี การยิงประตูเยอะๆแบบนี้นานแล้วตั้งแต่ยุค ท้ายๆของเอริกเทนฮาก นะครับแล้วก็นักฟุตบอลเนี่ย ที่เจ็บไปนานๆเนี่ยหายมา5คนนะครับ ล่าสุดก็คือแม็กควายลุคชอ โยโร บายินดีและทอมฮีตัน มันก็เลยทำให้ ดูมีอาวุธครบมือนะครับทุกคนก็เลยต้องเจอ Tunnel of the Dead มันเป็นคำ ตั้งโดยเวสบราวน์นะครับก็คือพอเวลานักเตะ เจ็บไปนานๆนะครับเพื่อนก็จะต้อนรับมาตั้งอุโมงค์ครับ2แถวนะครับแล้วให้คนที่หายหน้าหายตาไปนานเนี่ยเดินแล้วก็ทุบหัวทุบหัวอาบูริมยังเคยโดนเลยโดนตีหลังเลยรู้สึกจะแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคนที่โดนก็คือ5คนนี้เช่นเดียวกับแฮร์รี่อาร์มาสเพราะว่าแฮร์รี่อาร์มาสเนี่ย Happy Birthday อายุ18ปีรุ่นพี่บอกต่อคิวทุบทุบทุบเหมือนกันนะครับแล้วก็อีก2คนที่คืนสู่ทีมแล้ว มีความเชื่อมั่นมากจากสายตาของนักข่าวคือชิโดโอบีเพราะว่าไอ้นี่17ปีนะแต่ติด U21 ของเดนมาร์กแล้วนะมันข้ามขั้นไปไกลดูทรงแล้วนะไอ้เนี่ย20น่าจะเก่งมากถ้าอยู่ในร่องในรอยนะตอนนั้นนักฟุตบอลอ่ะที่เกิดมาแล้วอายุน้อยๆเก่งๆเยอะแต่อยู่แค่ว่ามันจะแบบแหกโค้งไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าต้องดูแลให้ดีเจ้าชิโดโอบีเขาออกมาขอร้องให้ ตัดชื่อมาตินเขาออกเดี๋ยวไว้ผมจะสืบ เหมือนไลอันกิกส์จริงๆเขาไม่ได้ชื่อกิกส์นะ เขาใช้ชื่อ ของนามสกุลของพ่อแต่ว่าพ่อกับแม่หย่าร้างกันเขาก็เลยไปใช้นามสกุลแม่เนี่ยชิโดโอบีขอให้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดชื่อมาตินของเขาออกส่วนผู้สั้นๆเดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้ ไอ้แพทริกดอกูใส่ชื่อกลางมาโอ้โหอ่านยากมากไอ้ชุกวูเซ่อะไรอ่ะแปลว่า ถ้าแปลเป็นไทยนะ เด็กชายแพทริก พระเจ้าคุ้มครองดอกูเขาบอกเป็น เรื่องของศาสนาเขานะครับเอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็เล่นลิงครับลอนโดภาษาอังกฤษลอนโดฟุตบอลคือการเล่นลิงชิงบอลนะครับเป็นการ warm up นะครับทารอนมาแชร์บอกว่ามันมีจังหวะหนึ่งครับ นักเตะปีศาจแดงปั๊มบอลแล้วร่วงลงไปครับทุกคนก็ตกใจนะครับเฮ้ยใครวะลุคชอบอกว่าเป็นแม็กไกวครับเข้าปะทะอารมณ์แต่ว่าสุดท้ายก็ลุกขึ้นมาไม่เจ็บอะไรนะครับแล้วก็นักเตะดาวรุ่งเนี่ยอมูริมให้เข้ามาซึมซับบรรยากาศของรุ่นพี่เนี่ยหลายคนมากเลยนะครับโหหลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อนะครับผมขออ่านแล้วนะครับก็มีไอ้คูคอนกี้อันนี้รู้จัก17ปีแล้วก็มีลิสมูโร18ปี จิมไอ้ตัวนี้อ่านชื่อยากมาก THWATES ผมไม่มั่นใจอ่านสวอต เดี๋ยวไว้ต้องไปดูวิธีการอ่านอีกทีนึงผมไม่ได้ทำการบ้านอันนี้มาแล้วก็เบนดิโลเมนตาโตโอ้โหอันนี้อ่านชื่อยากมาก 17-18 ปีทั้งนั้นเลยฮะได้ขึ้นสู่ชุดใหญ่กันนะครับเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้แมนยูนะถ้าเอาดาวรุ่งที่ตัดออกไปก่อนนะเพราะว่าดาวรุ่งตอนนี้ เป็นเรื่องของอนาคตจะมี 20 strongest team คือ 20 คนที่ แข็งแกร่งในการสู้9นัดสุดท้ายรวมถึงยูโรปาลีกด้วย นะครับมีโอนาน่าโยโรเดลิกเฮเวนดาโลอูกาเต้บรูโน่ดอกูคอบี้เมนู กานาโชฮอยลุนบายินดีมาสราอุยแม็กควายชอคาเซเมโลอีเล็กเซนเมสันเมาส์เซิร์กซีและชิโดโอบีก็ฟังแล้ว ใจชื้นขึ้นนะครับและพอนักข่าวไปคุยกับบรูโน่กระดิกระดาครับบอกว่าเดี๋ยวจะมีเพื่อนๆนะครับกลับมา ช่วยเขาแล้วพอเขายิงคนเดียว7เกมหลังสุดยิงไป7ประตูนะครับยิงทุกแมตช์เลยนะครับแล้วก็มีความเชื่อมั่นมากๆคนนี้นะครับ turn ได้ทุกอย่างสามารถที่จะ เปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสได้มีช่วงหนึ่งนะผมจำได้เลยมีแต่คนบอกว่าไม่ได้มีแต่คนนะมันมีกระแสแรงมากเลยนะว่าให้ขายออกไปเลยเพราะว่าสัญญายังเหลือหลายปีและอายุ30ปีน่าจะได้ค่าเหนื่อยน่าจะได้ค่าตัวเยอะมันถึงเวลาที่แบบ now or never อ่ะคือขายไปเลยบรูโน่ ฟาร์นันเดสได้ตังค์แน่นอนนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วโอ้โหโดนรอยคีนบูลลี่นะ แม้ว่าจะรู้ว่าเป็นสคริปต์แต่มันก็บูลลี่แรงอะรอยคีนไม่มานั่งขอโทษเลยนะผมเขินนะโอ้โหด่าแล้วเต็มที่เลยเขาเล่นโคตรดีเลยตอนเนี้ยนะครับก็ เขาบอกว่าเขาเคยพูดแล้วว่าเขาเล่นตำแหน่งนี้ได้ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อเขาเองทุกคนมองภาพบรูโน่คือชอบเล่นเสี่ยง ชอบเล่นตำแหน่ง ที่ชี้เป็นชี้ตายเป็น playmaker จ่ายบอลยากๆให้เพื่อนช่องเล็กๆโอ้โห ไม่กี่เซนติเมตรก็จะแทงทะลุไปเขาบอกเขาเคยคิดในจินตนาการอยู่แล้วตั้งแต่เกมแรกที่เขาลองลงไปเล่นหมายเลข8คือ Deep Lying Midfield ปีที่แล้วครับวันที่ชนะเอเวอร์ตัน 2-0 ตอนนั้นยังเป็นยุคเทนฮากอยู่เลยเขาบอกเขาจินตนาการออกเลยครับว่าเขาจะจบ อาชีพการค้าแข้งยังไงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วครับ ตัวมิดฟิลด์ playmaker หมายเลข10ที่เล่นกับกองหน้าเนี่ยพออายุมากๆขึ้นมันเล่นไม่ได้นะครับมันเร็วมากนะครับก็จะต้องมาลงมาเล่นเบอร์8เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกธรรมดาไม่ได้แบบเป็นตัวจ่ายจังหวะสุดท้ายก่อนเพื่อนทำประตูนะครับซึ่งบรูโน่บอกหมายเลข8หรือหมายเลข6จริงๆเขาเล่นได้อยู่แล้ว มันทำให้เขาเนี่ยมองเห็นเกมด้วยซ้ำเพราะปกติถ้าไปเล่นตัวบนเนี่ยมันต้องหันหลังว่า มันต้องหันหลังแล้วเพื่อนส่งมา คู่แข่งติดหลังแล้วแต่เก้าอี้ตัวนี้เป็นหลังเป็นกองหลังก็ติดตึ้งตั้งตึ้งตั้งก็จ่ายซ้ายจ่ายขวาแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้หันหน้าหาโกแต่พอลงไปปุ๊บไปขอบอลแล้วก็มองซ้ายมองขวาบรูโน่บอก broader ภาษาอังกฤษ broader คือเขาเห็นพื้นที่กว้างขึ้น มันก็ง่ายฮะเขาไม่ต้องเล่นเสี่ยงนะครับซึ่งผมก็เคยชื่นชมว่ามันมีนักฟุตบอลที่แบบ ชอบแทงยากๆ crazy แล้วจ่าย simple ไม่เป็นต้องชมบรูโน่ว่าเขาอดทนไหว ในการที่บางลูกเนี่ยอยากจะเคยทำมาก่อนแต่เขาว่าเล่นเขาหลังๆไม่ดูจำนวนการจ่ายบอลเสียของบรูโน่นี่คือนัดหนึ่งผมว่าไม่น่าเกิน2ลูกอ่ะน้อยมากเพราะเขาไม่จ่ายไม่ต้องจ่ายเสียเขาจ่ายให้แบ็คเล่นจนแบบมีพื้นที่จริงๆโคตรปัด แล้วแอสซิสต์เยอะมากนะครับโหชื่นชมจริงนะครับแต่เขาบอกเขากลับไปเล่นเบอร์10ก็เล่นได้นะครับและก็อย่าลืมว่าอูกาเต้ กับเขาก็เล่นได้กันได้ดีและโคบี้เมนูหายเจ็บกลับมาแล้วซึ่งโคบี้เมนูเคยพิสูจน์ในยูโรปาลีก ในเกมเจอสเตโอบูคาเรสต์ ใช่ป่าวะใช่สเตโอบูคาเรสต์ที่เล่นตัวบนดีแต่พอกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกไม่ไหว เจอความเร็วของฟุตบอลอังกฤษไปไม่รอดก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าพอเมนูกลับมาเนี่ยจะเล่นกับอูกาเต้นะเอาบรูโน่ไปเล่นตัวบนหรือ จะลองเสี่ยงคอบี้เมนูเล่นตัวบนเวลาเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับทีนี้ไปกันที่เรื่องของฮอยลุนกันบ้างครับคาอันก้าครับจากเตียติเขียนปกป้องฮอยลุนนะครับบอกว่าเฮ้ยทำไมคนไปบอกว่าฮอยลุนเนี่ยนะ ไอ้ที่ออกตัวไม่ดีออกตัวไม่ฉลาดในโดนด่ามานานแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเขาทำได้ดีในเกมเจอเลสเตอร์กลับไปมองว่าเลสเตอร์หลังห่วยนี่คือทีมหนีตกชั้นไม่ให้เครดิตลัสมุดเลยเขาเลยเอาสถิติมาให้ดูครับว่าจริงๆในเกมที่ฮอยลุนยิงประตูได้ล่าสุดกับทีมชาติเดนมาร์กเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าการ วิ่งโดยไม่ใจร้อนของเขาเนี่ย มันทำให้เขาเนี่ยทำประตูได้ในพื้นที่ที่ดีมากเพราะว่า <coughs> ประตูที่ยิงใส่โปรตุเกสนะครับในเกมแรกนะครับที่ชนะ 1-0 เนี่ยฮอยลุนมาจาก นอกเฟรมเลยนะครับแล้วก็รอเพื่อนครับจน ทางฝั่งของสกอตโอเซนเนี่ยเติมขึ้นมาเป็นแบ็คแล้วตัดเข้ามาเขาค่อยเข้ามาในพื้นที่สุดท้าย นะครับคือไม่ต้อง เร่งรีบจนเกินไปสุดท้ายก็ทำประตูใส่ทีมชาติโปรตุเกสได้นะครับย้อนกลับไปในพรีเมียร์ลีกเกมเจอกับเลสเตอร์ นะครับอย่างลูกเนี้ยเขาเห็นว่ากองหลังเลสเตอร์เนี่ยครับดันลายสูงทั้ง4คนเขาหลบอยู่ เป็น run behind นะครับคืออยู่หลังลายจนบรูโน่ เฟอร์นันเดสสบช่องครับก็ตักให้ซึ่งเขาก็ใจเย็นในการลากเข้าไปดวลตัวต่อตัวกับผู้รักษาประตูแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับนี่ก็คือความ ปรับปรุงของฮอยลุนแต่ว่าคนนั้นไปบอกว่าอ๋อกองหลังเลสเตอร์มัน ไม่เก่งนะครับแต่นี่เขาก็ชัดเจนนะครับแม้กระทั่งย้อนไปในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลที่เขาโดนด่าสาดเสียเทเสียที่หลุดเดี่ยวและยิงไม่เข้าเนี่ยให้แยกกันว่าจังหวะจบสกอร์ไม่ดีจริงๆนะครับแต่ว่าจังหวะการหาพื้นที่ว่างการออกตัวการเลี้ยงลายไม่ให้ออฟไซด์เนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นนะครับอย่างภาพจะเห็นว่าโกนาเต้เนี่ยเขาจะเช็คออฟไซด์ฮอยลุนนะครับแต่ฮอยลุนเห็นว่ากองหลังลิเวอร์พูลอยู่ในลายเดียวเขาทั้ง ฟันไดแล้วก็อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับเขาเลี้ยงลายแล้วก็แอบอยู่หลังโกนาเต้นะครับบิดตัวขึ้นมานะครับจนลิซานโดมาเนเน่สบช่องก็หยอดบอลให้ฮอยลุนนะครับแต่ปัญหาฮอยลุนก็คือจังหวะไปดวลกับอลิซงเบเกอร์เนี่ยด้วยความที่ลิเวอร์พูลเป็นทีมใหญ่เป็นแอนฟิลด์ยิงประตูไม่มี imagine ในหัวเลยครับไม่รู้เลยครับว่าต้องยิงมุมบนซ้ายมุมบนขวามุมล่างซ้ายล่างขวาหรือยิงลอดขาโหยิงเป้าใหญ่อะไปยิงติดตัวอลิซงเบเกอร์แล้วคนก็ด่ากันทั่วโลกนะครับแต่ว่าในมุมของการออกตัวเขาดีขึ้นนะครับนี่คือสิ่งที่ทางคาวานก้าเขียนใน Athletic นะครับแต่ว่าปัญหาใหญ่ของฮอยลุนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาเป็นคนชอบยิงมุมแคบครับจากภาพเนี่ยจะเห็นได้เลยครับว่าเวลาเขาตัดบอลเข้าในอย่างเกมเจอสเปอร์อย่างเงี้ย ความเป็นจริงแล้วจากสถิตินะครับคอลัมนิสต์ไม่ได้เก่งกว่า ผู้เล่นนะครับแต่ว่าสถิติเวลาล็อกตัดเข้าในจริงๆครับ ผู้รักษาประตูก็จะยืนเอาขากันเสาแรกอยู่แล้วการยิงยัดเสาแรกเนี่ยเข้ายากมาก สิ่งที่ตามคนเขาบอกเนี่ยก็คือเหมือนยิงเหมือนล็อบเบนน่ะ ปั่นโค้งเสาสองผู้รักษาประตูสูงไงก็เอื้อมไม่ถึง จริงๆแล้วฮอยลุนต้องพยายามเลี่ยงยิงเสาสองครับ ซึ่งเขาก็พยายามทำแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ยิงยัดเสาแรกคือยังคงยิงเอาแรงเขาว่าอยู่ เกมเจอบอลมันก็ยิงเสาแรกยิงเสาแรกประจำซึ่งผมไปดูสนามผมก็เห็นครับคือบางทีเนี่ยกองหน้าที่เก๋าเนี่ยเขาจะรอประมาณ3จังหวะเวลาบอลไหล1 2ยังไม่ยิง โยกอีกทีแล้วค่อยกดแต่ฮอยลุนเนี่ยก็ยังวัยรุ่นอยู่นะครับพอ1เนี่ยมันรู้สึกว่ามันเยอะแล้วลอย1จังหวะเนี่ยหวดแล้วซึ่งหวดแล้วโกก็ ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์โกดีกว่านึกออกปะแต่ถ้าเป็นฟันนิสลอยในสมัยก่อนเราจะเห็นเลยบางทีเปิดมายังไม่ทันถึงเลยเขาวิ่งไปกดก่อนเลยอันนั้นคือเซอร์ไพรส์โกคือยิงจังหวะแรกหรือแม้กระทั่งบางทีเบ็คแฮมเปิดมา รุดมันวิ่งเข้าไปเสร็จปุ๊บกองหลังนึกว่ามันยิงแน่โกเตรียมเซฟแล้วไอ้รุดทำไงฮะหลอกหมุนครับเข้าซ้ายแล้วก็ยิงแบบเนี้ยมันคือความเก๋าในการจบสกอร์ซึ่งฮอยลุนยังไม่มีแต่แค่แอตเลติกบอกเขาเริ่มวิ่งช่องไปแล้วและอย่าไปบอกว่ากองหลังหมูนะครับทั้งในเกมทีมชาติและในเกม กับลิเวอร์พูลและเลสเตอร์ก็ยังทำได้ดีนะครับอ่ะนี่คือ ในคลิปค่ำคืนนี้นะครับก็เอาบรรยากาศการซ้อมล่าสุดมาฝากทุกคนนะครับเช่นเดียวกับบรูโน่และฮอยลุน คุณผู้ชมคิดอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับหวังว่าจะยังปลอดภัยดีใครที่ยังขึ้นตึกสูงไม่ได้กทมตึกสูงเยอะมากนะครับคอมเมนต์เข้ามาระบายกันหน่อยนะครับเป็นห่วงนะฮะขอให้ทุกคนสู้ๆกันต่อนะครับทั้งพี่น้องชาวเมียนมาด้วยนะครับแล้วก็ to Burmese also Burmese to Manchester United Burmese fan I hope that you be safe and Have a chance to see your family. Okay, we are united from Thailand. We care you. Okay นะครับประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวช่วงสุดท้าย เราปล่อยของสะสมนะครับเป็นเสื้อของปีศาจแดงตัวนี้เลยครับเป็น T-shirt นะครับ ต่อไปเนี่ยอนาคต ผมจะให้คุณผู้ชมโทรสั่งได้นะครับเดี๋ยวลองปรึกษากับทีมงานก่อนตอนนี้เอาเป็น LINE ไปก่อนใครที่อยากสั่งนะครับ add ไลน์ได้เลยที่ไลน์นี้ฮะ add ไลน์มาก่อนนะครับ add จริงๆวิธีการ add ง่ายมากครับแค่กด กล้องเวลาเราจะถ่ายรูปแล้วก็เอากล้องจี้ไปที่ไลน์แค่นี้ครับติดนะครับแล้วเราก็กด แล้วเราก็สั่งน้องโบได้เลยนะครับน้องโบตอบเร็วมากนะครับเสื้อตัวนี้ควรจะมีทุกคนเพราะว่าลดราคาโปรไปขอนำเข้าจาก MEGASTORE โปร 1,799 เองแล้วโหสวยครับนี่พอผมเอาใส่เข้าในกางเกงในไซส์ M ผมใส่ ผมว่าผมชอบเลยมันไม่ต้องรัดอะไรมากใส่สบายๆนะครับแล้ว ได้หลากหลายโอกาสเสื้อแดงคุณจะ ไปรับขวัญลูกเพื่อนเพื่อนคลอดลูกนะครับใส่สีแดงมันสีมงคลสำหรับหลายๆคนอยู่แล้วโดยเฉพาะคนเกิดวันอาทิตย์ นะครับหรือว่าคนที่เป็นแฟนแมนยูส่วนใหญ่ก็ชอบสีแดงกันอยู่แล้วนะครับมี M L XL 2XL และ 3XL นะครับเป็นไซส์ยุโรปก็ถ้าจะใส่ตามไซส์ไทยก็ใส่สบายๆหรือว่าถ้าจะเอาแบบพอดีตัวก็ต้องลด1ไซส์ นะครับสั่งเข้ามาได้เลยครับถ้าหมดก็เดี๋ยวเดินเข้ามาได้ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคลิปในวันอาทิตย์เพราะว่าวันแมนยูเตะวันอังคารเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน See you on Sunday. Bye bye.